สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ จะมา เล่นเกม อ่า เอ่อ อะไรดีผมไม่รู้ชื่อเออ ก็ทำมันแล้วก่อนแล้วกัน อัน ใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ใครอยากโหลดก็โหลดได้เลยนะครับ ที่ ใต้ลิงก์นะฮะ ก็ วันนี้เรา จะมาเล่นตัวนี้ กันนะ ผมก็ไม่ ค่อยโอเคกับสิ่งนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอลองกดเข้าไป ดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็ ผมจะดูมันนะฮะ โอเคนะฮะ เอาด่านสุ่มแล้วกันนะ รอสักครู่นะฮะ โอเคละก็ โอเคผมมั่นใจในตัวดีละก็ โอเคนะครับก็จะมี ตรงนี้ก็จะเอาไว้ตีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ดูนะตีดีดีนะฮะตีดีดีครับ ตรงนี้คือ ให้กดล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มากดอันนี้นะครับมันจะเป็นการตีแบบนึงครับ กดข้างล่าง เห็นสีฟ้าๆนะครับที่ผมกดแล้วก็ กดตรงเขียวๆเป็นรูปแบบนะครับปรับ นี่นะครับมันก็จะเป็น เสกเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเก้าหางนะฮะ แล้วถ้าเกิดเรากดลงแล้วก็กด เออเออกดขึ้นแล้วก็กดดาบนะ ปึ๊บปึ๊บปั๊ม อันนี้ก็จะแรงนิดนึงนะ โอเคนะฮะแล้วถ้าเกิดเรากด เออไม่ใช่ดิให้คุณกดตรงนี้นะมันจะเป็นการ แบบ เหมือนแบบเหมือนโยนไม้แท่งไปให้นะ ตัว เฮ้ยเมื่อกี้ผมกดผิดหรือเปล่า อ๋อกดผิดครับ เมื่อกี้ผมกดลงแล้วก็นี้ฮะ แล้วเมื่อกี้ อ๋อน่าจะเป็นจับนะครับผมวิ่งไปจับเนี่ย หรือเปล่าวะ เออลืมอีกอย่างเลยครับกดตรงนี้นะครับวิ่งไปแล้วก็กดตึ๊บแล้วก็จะจับแล้วก็ตีแล้ว โอเคนะ โอเคนะเวลากดลงแล้วเราก็กดไอ้ดาวกระจายรูปเป็นดาวกระจายนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้มอย่างนี้นะฮะ เป็นลูกบอลสันหางนะฮะ อันนี้ก็ได้นะกดข้างบนแล้วก็กดตรงนี้ไป มันจะเป็นเป็นแบบ เราเซ้งชูนิเคนนะฮะ ดาวกระจายวงจักรนะฮะ จะเป็นลูกเล็กๆ ใช่โอเคแล้ว แล้วถ้าเกิดเรากด อันนี้คือดะอันนี้คืออันตีนะฮะ ก็เข้ามานะ มันก็อยู่ไกลๆนะอย่างนี้นะ นี่ก็โป้ม โอเคนะฮะ นี่คืออันติกลางๆนิดนึงนะอย่างนี้นะครับปับ ปอโป้มนะฮะ ถ้าเกิดเรากดลงแล้วก็กดอันตินะครับมันจะเป็นอย่างนี้ป้อม นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะอันติใหญ่กดข้างล่างแต่ แต่หลอดแดงๆต้องเต็มนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรนะ สิบหางมาให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นแค่ตัวช่วยนะฮะเห็น ไอคนมีปีกตรงนี้นะมันคือตัวช่วยนะฮะ นะครับสิบหาง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยนะฮะ ใครอยากออกกดตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วมันจะมาตรงนี้นะครับให้คุณเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะ โดยการกดตรงนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะแล้วก็กดเช็คถูกเลย โอเคนะครับแล้วก็ เลื่อนมาตรงนี้นะฮะมันก็จะปึ๊บแล้วมันก็จะออกมาหน้าแรกนะฮะ แล้วเวลาเข้าเข้ายังไงก็กดเช็คถูกครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้ ไอ้ตรงแดงๆฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะตรงนี้คือเป็นจัดทีมเล่นนะฮะเวลากดเข้าไปปั๊บมันก็จะมีสองอันนี้ใช่ไหมฮะ นี่คือแบบ สู้เป็นทีมแบบ มันจะสุ่มสู้นะฮะอันนี้คือ จัดทีมเป็นทีมทีมอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะก็จะสู้กันแบบเราเรียกนะฮะเรากำหนดเองนะฮะ แล้วเวลาเราไม่เอาเราก็ กดตรงนี้ก็ได้นะ มันจะเป็นการออกนะครับอย่าเช็คถูกนะ โอเคนะอันนี้คือสู้เดี่ยวเลยนะครับ โซ play solo นะฮะ solo play นะฮะก็คือแบบเล่นคนเดียวนะฮะ อันนี้คือตั้งค่านะฮะเดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูนะฮะกดเช็คดูนะ นี่คือใครจะตั้งตามผมก็ได้นะฮะก็ดู เอาแล้วกันนะฮะ เลียดผมเอาสองร้อยนะฮะ แล้วก็เวลาผมเอา infinity แล้วกัน อันนี้คือ เวลาคุณเข้าเกมมานะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เวลาโหลดเสร็จนะฮะปึ๊บ เอาเอามามา มันของคุณมันจะเป็นแบบอันนี้นะครับ เวลาคุณเข้าเกมมานะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องไปตั้งค่านะ นี่ครับเลื่อนลงมาตดตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็เปลี่ยน ไอ้ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็นโฟนะครับมันจะเป็นการ เป็นรูปเต็มนะ อันนี้คือไม่รู้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับภาพแหละ ผมเอาแบบ normal แล้วกันนะ ครับ นะ พร้อมสู้กันแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ ก็เข้ามาได้แล้วนะ ก็ผมขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะ น่าจะจำไม่ผิด หรือเปล่า ผมเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวไหนวะ อ่าตัวไหนดี เฮ้ย มีฮิโตนารูโตะด้วย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ เอ่อตัวช่วยเพิ่มเลือดแล้วกันนะ โอเคแล้วนะครับเราจะเจออันนี้นะฮะ เฮ้ยผมลืมบอกนะฮะอันนี้มันไออันนี้มันจะเล่นไม่ได้นะฮะ ก็ผมไม่รู้ต้องเล่นเป็นทีมนะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะอันนี้มันจะเล่นได้นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมมันเล่นโซโล่ไม่ได้นะฮะ ก็ผมจะเอาอันนี้แล้วกันแล้วก็ ซาสึเกะ แล้วกันนะ ก็ เออ เอา เป็นโอบิโตะมาแล้วกันนะ เป็นโอบิโตะแล้วกันนะ เชียร์นะฮะ แล้วก็เป็นตัวช่วยเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะครับอันนี้มันจะเข้าได้นะฮะ อืออือ กันตุย มาเซ็งกันตุ่ม หนึ่งปั๊บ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 โต โอ้ย ตายแล้ว ตึง โอ้ เอาไม่ได้ ตึง ตึงแตก แล้ว ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆนะครับนิดเดียว easy boy easy นะฮะ โป้งโป้ง ปัก ปอกปอกปักปักกึ่งตูมโอบ จุ๊บอุ้ยอุ้ย กินจินจิซึปะปะปะเออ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  เดี๋ยวผมจะโชว์อันติใหญ่ให้ดูเลยฮะ ยังอันติใหญ่ไหมโต ต้ม นาเส้นกัง อันนี้มันอันติบน โอ้ เมื่อกี้เป็นอันติใหญ่นะ อันติใหญ่นะฮะ มา มาดิคาคาชิ โอ้โอ้เอื้อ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 คัดทาสายฟ้า เอื้อ เขาเรียกไปเลยปึ้ง ตบ จะเส้นชินเช็ดตุ้ม เฮ้อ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  สกิปจะซื้อ เฮ้อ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  ฟ้าบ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 ้า มากันเลยอันติใหญ่สุดพึ่งไกลล่าง แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะสอนย้ายร่างนะก็มันจะเห็นเป็นรูปวงแหวนตรงนี้นะ ก็กดผมก็จะตอนนี้ผมกลายร่างแล้ว อืม จะจะกังตุ้ม ชิคเก้น เฮ้ยชิคเก้นตุ้ม ปล่อย โอ้ ตุ้ม โอ้ มัน เอาเรื่อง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 เหรอไม่มี อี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 ชิโนโน ชิโนโน ชิโนโน ไม่ได้ อันติเลยแล้วกันถือมาแล้วก็หยิบ ตุ้ม แตก นะครับ ตอนนี้ขอตอนสุดท้ายละกันเนาะ โอเคนะ ขอตาสุดท้าย กี้มันเอาไอ้กบมาว่ะ หรือเปล่าวะเหมือนไอ้กบมากเมื่อกี้ น่าจะไม่ใช่นะหรือเปล่าเนี่ย อืม อืมอืม โอ้ยแต่ ต้มต้ม เออขยับไม่ได้ ตุ้ม ถึงเวลาตายของแกแล้ว อือ อืออือแตกนะ อ๋อไม่ใช่นะครับก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดด้วยนะฮะ ตอนนี้คือพอแล้วนะ ทุ่ง ยิงก็ยิง โอ้ยเจ้า โอ้เสียเจ้า โอ้เอื้อเอื้อมันใช้เทวีสุยะนะฮะ เมื่อกี้มันใช้เทวีสุยะเทวีสุยะใช่ไหมเออโดน เฮ้ย ตี ตี โอ้ม คาถาไฟหนึ่งที แตก โอ้โหเทวีสุริยามา ไหวเปล่า ไหวเปล่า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  โอ้ จี อี โต้มโต้ม โต้มโต้มโต้ม ไว้นะ อันติหรืออ๋อไม่ใช่อันติ อ๋อ อืออืออือ เออทำไมกูค้างอือ อือแตก โอเคนะครับ จบ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับ